ดูนะฮะเดี๋ยวจะดูทิกการดูจันลอยเนี่ยเราดูนะครับเราส่องดูนะฮะนี่ เพื่อนๆสังเกตไหม จันลอยหลวงปู่โต๊ะเนี่ย ขอบข้างเนี่ยจะมีเสี้ยนตัวตัดบังคับ ดูนะเสี้ยนตัวตัดบังคับ เห็นไหมนี่ ผมซูมให้ดูชัดๆแต่ละอันก่อนนะเดี๋ยวซูมทีละอันก่อนจะได้เห็นชัดขึ้น เวลาขยายชัดๆเพื่อนๆดูนะฮะนี่ตัวตัดเห็นไหมมีเสี้ยนเล็กๆเขาเรียกบล็อกแม่พิมพ์ในการแกะแม่พิมพ์ขอบจะมีเสี้ยนตัดเป็นเส้นตรงๆขวางไปจากส่วนหนึ่ง ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งเขาเรียกเสี้ยนตัวตัดบังคับ เลข7สังกติเนี่ยจะมีคล้ายๆเลข7ชัดๆเห็นไหมตะแคงคล้ายๆเลข7คือสังกติชัดๆมีตำหนิในพิมพ์ด้วยนะฮะนี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูนี่ เห็นไหมเสี้ยนเยอะๆหลังจากผิวคาบแป้งแล้วก็จะเห็นเสี้ยนเยอะๆนี่คือเอกลักษณ์ของตัวตัดขอบล้น เสี้ยนที่ว่าเนี่ยคือแม่พิมพ์เนี่ยเขาแกะบล็อกเนี่ยจะมีเสี้ยนแกะตั้งแต่ฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่ง เฉพาะเนื้อน้ำมันนะฮะถ้าเนื้อผงเนี่ยจะไม่เห็นตัวตัดนี่คือหลักการดูแท้เก๊บางองค์ก็จะเห็นขีดปิ้นตรงนี้ นี่นะ จะลอย 27,000เอานี้สีเข้มกว่าเนื้อน้ำมันผิวแป้งเลข7ชัดๆดูนะฮะ องค์หนึ่ง 35,000นี่นะ 35,000 บาท สังกติชัดๆเลยนะผิวแห้งๆองค์หนึ่ง30,000 บาท 27,000 บาทเนี่ยจะลอยหลวงปู่โต๊ะ